เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจกับครอบครัวเกษตรพอเพียงด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ครับสวัสดีครับ พบกับช่องครอบครัวเกษตรพอเพียงกันอีกครั้งนะครับ วันนี้จะมาทำโคนทุเรียนนะครับพร้อมกับใส่ปุ๋ย ซึ่งขอเล่าให้ฟังนิดหนึ่งครับว่าก่อนหน้านี้ก็เป็นช่วงฤดูแล้งนะครับ ซึ่งพื้นที่ตรงนี้ก็จะปล่อยให้รกอยู่ รกมากนะไม่ใช่รกอยู่ธรรมดารกมากเลย ดูร่องรอยยังมีนะฮะ รกเต็มไปหมดนะครับแต่ว่านั่นคือความตั้งใจนะฮะตั้งใจที่จะให้รก เพราะว่าช่วงฤดูแล้งนะครับหญ้าเหล่านี้นะฮะ ก็จะเป็นประโยชน์มากเลยทีเดียวสำหรับโคนต้นไม้ของเรานะครับ เพราะหญ้าเหล่านี้นะครับช่วยปกคลุมหน้าดิน เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้แสงแดดนะมากระทบกับ ผิวดินโดยตรงนะครับ ชะลอช่วยชะลอการระเหยของ น้ำในดินได้เยอะนะฮะ ก็เลยไม่ตัดหญ้าแต่เมื่อวานเนี่ยมันมีฝนตกนะครับ มีฝนตกลงมา ก็ถือว่าหาใหญ่เลยทีเดียวนะฮะ ก็ทำให้พื้นดินตรงนี้ชุ่มชื้นได้เยอะ ก็เลยตัดหญ้านะครับตัดหญ้า เหล่านี้ออกบางส่วนนะครับยังไม่ทั้งหมดเพราะว่า ยังไม่ค่อยมีเวลาด้วย และวันนี้ก็หลังจากตัดหญ้าแล้วเนี่ยก็คือคิดว่า วันนี้จะมาทำโคนทุเรียนกันสักครั้งหนึ่งนะครับ เพราะเนื่องจากว่า ไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้ทำโคนไม่ได้อะไรเลยนานมากนะฮะประมาณ6 เดือนนะครับไม่ได้ทำอะไรเลยเพราะว่ามัวแต่ ยุ่งอยู่กับเรื่องการสร้างบ้านทำบ้านนะครับ ก็วันนี้ก็ถือโอกาสที่จะมาทำโคนทุเรียน แล้วก็ถ่ายทำให้กับทุกท่านได้ชมด้วยนะฮะวิธีการนะครับเดี๋ยวจะทำยังไงบ้างนะฮะ ก็เดี๋ยวมาชมกันนะครับ เดี๋ยวมีอะไรบ้างส่วนผสมอะไรบ้างนั้นนะฮะเดี๋ยวมาดูครับ ก็คือไม่ยากนะไม่ยุ่งยากอะไรมากก็ ใส่ปุ๋ยธรรมดานะฮะเพราะว่าฝนลงแล้วเราก็ได้ใส่ปุ๋ยต้นทุเรียนเรานะครับ ทุเรียนเหล่านี้นะครับอายุก็1 ปีเกือบเกือบ1 ปีครึ่งนะฮะ ก็จะครบ2 ปี ในเดือน กันยาตุลานี้นะฮะก็จะครบ2 ปีเต็มนะครับวัดช่วงนี้ ตอนนี้เดือนเมษายนนะฮะ ก็ปลูกตั้งแต่เดือนกันยาตุลาเมื่อปี62นะครับปีนี้ปี64ก็ยังไม่ครบนะฮะครบจริงๆก็ช่วงประมาณกันยาตุลานี้นะครับครบ2 ปีเต็มนะครับ ก็อยู่ที่ปีกว่าๆปีกว่าๆความสูงของต้นทุเรียนของผมนะครับทั้งๆที่ไม่ค่อยได้ดูแลไม่ค่อยได้ ใส่ปุ๋ยอะไรเลยนะฮะ ก็อยู่ที่ประมาณ 4 เมตร 4 เมตรกว่าๆนะครับดูลำต้นนะฮะ4 เมตรกว่าๆก็ถือว่าต้นโตเร็ว พอใช้ได้นะครับ สำหรับทุเรียนปีกว่าๆนะครับ วันนี้เราก็มาทำโคนทำยังไงเดี๋ยวยังไงมาดูกันนะครับ เอาครับท่านผู้ชมครับ ทุกท่านครับ ปุ๋ยที่จะใส่ในวันนี้นะครับเป็น ปุ๋ยอินทรีย์เคมีนะครับจริงๆแล้วก็อยากจะใส่ ปุ๋ยที่เป็นปุ๋ย อินทรีย์ล้วนๆนะครับแต่ว่า ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะทุเรียนของผมนั้นไม่ได้พบกับปุ๋ยมานานมากประมาณ6 เดือนอย่างที่บอกไปนะครับ วันนี้ก็เลยจะใส่ปุ๋ยที่เป็นปุ๋ยอินทรีย์แล้วก็มีเคมีด้วยนะในกระสอบนี้นะครับเป็นปุ๋ยยี่ห้อเขาแก้วอะไรนี่แหละ นะฮะก็มี สูตรของเขาก็บอกว่า12 3 6นะครับ ปริมาณธาตุอาหารที่มีก็คือไนโตรเจนเนี่ยประมาณ 12% ฟอสฟอรัส 3% นะครับแล้วก็โพแทสเซียม 6% นะฮะแล้วก็ที่เหลือก็เป็น 10% นั้นก็จะมีปุ๋ยอินทรีย์นะฮะ แต่ว่าผมก็จะมี เอามาผสมอีกนะฮะโดยการนำขี้ไก่แกลบหรือท่านไม่มีขี้ไก่แกลบก็เป็นขี้วัวมูลวัวมูลหมูอะไรก็ว่าไปนะฮะก็ผสมนิดหน่อยเพราะว่าดินในพื้นที่ในสวน บริเวณนี้นะมันแข็งเป็นดินปลวกนะครับก็เลยต้องใช้ปุ๋ยจริงๆแล้วถ้ามีอินทรีย์หรือว่าปุ๋ยหมักอะไรก็จะดีกว่าแต่ว่าต้องใช้ปริมาณเยอะหน่อย นี่ครับหน้าตาของ ปุ๋ยเคมีอินทรีย์นะฮะหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้เม็ดออกดำๆนิดนึง ก็เดี๋ยวจะใส่ต้นทุเรียน ใช้ประมาณ9กระมังเล็กนี้นะฮะ เพื่อที่จะไปผสมกับ ขี้ไก่แกลบนะครับแต่ว่าเราไม่ได้ผสมตรงนี้เดี๋ยวจะไปผสมอีกที่หนึ่งนะตรงนี้ ที่เก็บปุ๋ยนะครับเมื่อวานฝนตกก็เลยเอามาไว้บริเวณนี้นะ ครับ1 2 3 4 5แต่ว่าต้น นี่ครับทุกท่านครับนี่คือขี้ไก่แกลบนะฮะ ก็น่าจะอยู่ประมาณ6-7 กิโลกรัมเหมือนกันนะฮะ อยู่ประมาณเดียวกันเพราะว่านี่มันเบากว่าดูกองใหญ่ก็จริงแต่ว่าเบากว่าตัวนี้นะฮะ ก็อยู่ประมาณ6-7 กิโลนี่แหละฮะก็ประมาณนี้ทีนี้เราก็เอาส่วนผสมเนี่ยมาเข้าด้วยคลุกเคล้ากันด้วยกันนะฮะ เคมีอินทรีย์กับขี้ไก่แกลบ อันนี้คือสำหรับ9ต้นนะฮะ ประมาณนี้ นี่คือสูตรคิดเองนะครับ คิดเอง คือเป็นการ ไม่อยากจะใช้เคมีล้วนๆเพราะว่าดินบริเวณนี้ มีความแข็งถ้าเกิดเขาบอกว่าถ้าใช้ปุ๋ยเคมีตลอดเนี่ยทำให้ดินมันแข็งตัวมากนะฮะก็เลยต้องใช้ส่วนผสมที่เป็น อินทรีย์ด้วยแล้วก็ปุ๋ยหมักด้วยหรือว่า เขาเรียกอะไร ปุ๋ยคอกฮะปุ๋ยคอกอะไรได้หมดนะแต่ว่าขอให้มีส่วนผสมด้วยนะครับ ในเมื่อเราได้ส่วนผสมตรงนี้แล้วเรามาคลุกเคล้าให้เข้ากันนะฮะ ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับที่แต่งตัวดูสกปรกมอมแมมนะเพราะว่า นี่เป็นเครื่องแบบ <laughs> เครื่องแบบที่ใช้ในงานก่อสร้างด้วยนะฮะแล้วอุปกรณ์บางอย่างก็ นำอุปกรณ์ก่อสร้างนั้นมาใช้ในงานเกษตรด้วยนะครับอย่างเช่นกระบะ ใส่ปูนนี้นะฮะ ก็เอามาใช้ได้ด้วย มาคลุกเคล้ากันนะครับ เสื้อผ้ามอมแมมอย่างนี้ก็ไม่เป็นไรนะขออภัยด้วยนะครับ วันนี้ลูกชายก็ ปิดเทอมแล้วมาได้ช่วยได้นะครับครอบครัวก็แรงงานในครอบครัวนี่แหละ ขี้ไก่แกลบเนี่ยก็ใส่อะไรมาบ้างก็ไม่รู้มีกลิ่นแบบ ฉุนๆนะฮะก็ต้องมีใส่ตัว อะไรสักอย่างนี่แหละผมก็ไม่ทราบ แต่มีกลิ่นฉุนๆ เป็นปุ๋ยอย่างดีแล้วนะฮะ ก็อย่าใส่เยอะเพราะว่าถ้าใส่เยอะเดี๋ยวต้นทุเรียนเราร้อนนะฮะ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาตักใส่รถกันนะฮะ จับรถหน่อยลูก เอาไปร่มๆหน่อยไปร่มๆหน่อย จอดร่มๆเนี่ย อุปกรณ์ก่อสร้างก็มา ใช้ในงานนี้นะ นี่รถ ยังป้ายแดงอยู่เลยครับ ระวังกัดจมูกนะ วันนี้ทุเรียนเราได้กินปุ๋ยแล้ว หลังจากที่ ไม่พบปุ๋ยมานานมาก ประมาณ6 เดือนมัวแต่ยุ่งเรื่องการทำบ้าน เก็บได้หมดเลย เดี๋ยวเราไปใส่ต้นละ ขั้นตอนนี้เดี๋ยวมีอีกนะไม่ใช่แค่นี้นะฮะ ขั้นตอนในการใส่ปุ๋ยลงไปก่อนนะแล้วก็ จะทำโคนเดี๋ยววิธีทำโคนทำยังไงทำเพื่ออะไร นะฮะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ไปลูกไปเข็นไปที่แปลง ไปต้นทุเรียนหน่อย ต้นนู้นก่อนเอาต้นใหญ่นู้น อย่าให้หกนะดึงจับอย่างเงี้ย ไปได้เลยทางนั้นดูทางด้วย ไม่ได้ไปทางนู้น เอาละมา นี่ครับ ต้นทุเรียนอายุ1 ปีเกือบ6 เดือนนะยังไม่ครบดีหรอกผมว่านะเพราะผมก็ไม่ได้เรื่องวัน ก็ไม่ชัดเจนว่าแต่ว่าช่วงผมจำได้ว่าช่วงประมาณกันยาตุลานี่แหละที่ผมปลูกทุเรียนชุดนี้นะ กันยาตุลา62นะปีนี้64ยังไม่ถึงกลางปี64ทีนี้คิดว่าน่าจะประมาณผมลองนับดูนะผมอาจจะไม่เก่งคณิตศาสตร์หน่อยนะแต่ต้นก็ประมาณนี้ความสูงอยู่ที่ประมาณ4 เมตรนะประมาณ4 เมตรกว่าๆนะครับ ซึ่งก็มีต้น ที่ความสูงเท่านี้อยู่ประมาณมีในนี้ประมาณ 3-4 ต้นนะแต่ว่าบางต้นก็ไม่โตเท่านี้นะ เอาละครับ มาดูวิธีทำนะครับ ทุเรียนนะเขาบอกว่านี่คือ ทรงพุ่มนะครับ ทรงพุ่มทุเรียนนะฮะ การใส่ปุ๋ยหรือว่าการที่จะทำอะไรก็แล้วแต่นะก็อย่าให้ล่วงล้ำเข้าไปใน จากระยะส่งพุ่มเข้าไปหาลำต้นนะครับ ทีนี้วิธีใส่ปุ๋ยก็ประมาณนี้นะครับ นี่ผมจะใส่ประมาณ2กะละมังเล็กๆนี่นะ2กะละมังนิดๆนะกัน ใส่รอบๆโคนนะบริเวณ ไม่ล่วงล้ำไปในทรงพุ่ม เพราะว่ารากก็จะหากินอย่างบริเวณนี้แล้วนะฮะเวลานี้ ประมาณนี้นะครับ แต่ต้นนี้ใหญ่หน่อยก็น่าจะเติมเพิ่มเติมนิดนึง ต้นเล็กก็ไปตามอัตรา ทีนี้ อันนี้คือเราใส่ปุ๋ย แบบนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะใส่ให้ครบทุกต้น แล้วขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวมาดูว่าทำยังไงอันนี้คือใส่ปุ๋ยนะครับวันนี้เราจะมาใส่ปุ๋ยทำโคนนะฮะสูตรหลักสูตรนี้ก็คือ สูตรใส่ปุ๋ยทำโคนนะครับ มาดูกันครับว่าเดี๋ยว จะทำยังไง นี่จะใส่ขออนุญาตใส่ปุ๋ย ให้ครบทุกต้นก่อนนะครับ จับไว้ เราจะใส่อย่างนี้นะฮะไอ้ครบทุกต้นนะครับเดี๋ยวมาดูวิธีต่อไปนะครับ กองดินนะครับ กองดินที่ผมซื้อไว้นะฮะ 1,700 บาทจำได้ว่าซื้อไว้เพื่ออะไรครับตอนนั้นซื้อไว้เพื่อ มาเพาะต้นไม้เพาะกล้าไม้นะครับ แต่ช่วงนี้ไม่ได้เพาะแล้วเพราะว่าไม่มีเวลา ก็เลยจะเอาดินนี้นะฮะไปทำโคนทุเรียนทำยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ดินนี่แดงมากนะดินแดง ขน เดี๋ยวเรามีรถแล้วเราขนใส่รถไป แต่ท่านคงยังคิดว่าทำยังไงทำโคนทำยังไง ทำโคนก็คือการพรวนดินนะแต่ปกตินะถ้าเป็นคนแบบทั่วๆไปก็คือการพรวนดินใส่ปุ๋ยนั่นแหละแต่อันนี้เราไม่พรวนดิน เหตุผลมีครับว่าทำไมต้องไม่พรวนดิน ไม่พรวนดินตรงโคนทุเรียน ไม่ต้องออกไม่ต้องออก เป็นปุ๋ย พวกเศษหญ้าเศษใบไม้อะไรไม่ต้องออกนะท่านผู้ชม ทุกท่านครับอันนี้คือโคนทุเรียนที่ยังไม่ได้ทำนะเมื่อกี้เราใส่ปุ๋ยไปแล้วใช่ไหมครับ ใส่ปุ๋ยรอบๆส่งพุ่มนะครับ แล้วที่โคนเนี้ยยังรกอยู่เลยทำไมถึงไม่ตัดให้หญ้าให้หมดนะฮะก็จริงก็อยากจะตัดให้หมดนะครับแต่ว่า ตัดแล้วไปโดนต้นนะครับ คือเกือบขาดนะฮะมีอยู่ต้นหนึ่ง ก็รักษาอยู่พักหนึ่งนะครับ อันนี้ทำโคนเนี่ยปกติแล้วเนี่ยฮะ นะครับเราจอบพ่อหน่อย การทำโคนนะจริงๆแล้วก็คือการพรวนดินนะครับพรวนดินรอบๆโคนเนี่ย แต่ว่า ทุเรียนหรือว่าต้นไม้ทุกชนิดนะฮะ ส่วนใหญ่ก็มีรากอยู่บริเวณรอบๆต้นนะ ซึ่งที่จะถ้าเกิดเราไปทำแบบนั้นเราไปขุดไปพรวนดิน ก็จะไปทำให้ต้นไม้รากขาดนะครับรากขาดแล้วก็จะงักในการเติบโต ทีนี้ในความคิดของผมนะครับว่า ไม่อยากจะไปเอาดินตรงนี้ไปพูนโคน เพื่ออะไรเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้น้ำท่วมโคนนะเวลาฝนตกซึ่งช่วงนี้ช่วงเมษา เดือนหน้าก็ย่างเข้าสู่เดือน6คือเดือนพฤษภาคม แล้วก็จะมีฝนนะมีฝนในพื้นที่ตรงนี้เราก็ไม่ใช่พื้นที่เป็นเนิน เป็นที่ราบๆทีนี้ในการ เจอปัญหาก็คือเวลาฝนตกมากๆน้ำก็จะขังได้นะบริเวณนี้ ก็เลยอยากจะพูนโคนให้เขาหน่อย จริงๆแล้วทางที่ดีนะฮะ เราก็ต้องพูนโคนกันนะก็เรียกว่าทำโคกก่อนที่จะปลูกทุเรียนนะฮะ นั่นคือดีมากถ้าทำแบบนั้นแต่ของผมตรงนี้ที่ไม่ได้ทำเพราะว่า ตอนนั้นก็แบบรีบๆปลูกรีบๆนะฮะ ก็เห็นฝนมันหน้าฝนแล้วก็เลยปลูกนะครับก็เลยได้มาประมาณนี้ แต่เราก็มาแก้ได้ก็คือการใช้ ดิน ข้างนอกนะครับใช้ดินข้างนอกคือดินที่ไปขนมาเมื่อสักครู่นะฮะ เอาลูกมาเทดินเลย เอาละครับ เทหมดเลยลูก ยกออกนี้เลย ทีนี้ไปตักมาอีก ทีนี้พอเราได้ตรงนี้นะฮะ ตักดินใส่เลยลูก ไม่ต้องรอ <laughs> ใช้แรงงานลูกนะ ในเมื่อเราได้ดินมาแล้วนะครับเราก็มาเกลี่ยปิดปุ๋ยที่เรา ใส่ไปสักครู่ด้วยนะฮะ เกลี่ยให้รอบๆโคนคือทำให้มันนูนขึ้นมานะให้พูนขึ้นมาเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำท่วมโคนนั่นเองนะนี่คือการ ทำโคนนะครับ ทีนี้หลักการเขาบอกว่าในการทำโคนแบบนี้นะฮะ ก็จะทำปีหนึ่งก็อยู่ประมาณสัก2 ครั้งนะครับถ้าดูแล้วมันยุบตัวไปมากเกินนะฮะก็ ทำได้นะปีละ2 ครั้งอย่างน้อยนะ1 ครั้งก็ยังดีนะครับ แต่ถ้าทุเรียนโตแล้วก็ต้อง ใช้ดินเยอะขึ้นนะฮะ แต่ถ้าเราได้พูนแบบนี้พูนโคนเรียกพูนโคนทำโคน ก็จะช่วยได้เยอะเลยนะฮะ หนึ่งก็คือ ช่วยอะไรครับ ช่วยให้ดินเหล่านี้นะฮะ ป้องกันแสงแดด ป้องกันแสงแดดที่จะมากระทบรากของต้นทุเรียนโดยตรงผมเชื่อว่าหลักการนี้คือเป็นทฤษฎีแน่นอนนะฮะเพราะว่า รากของต้นไม้นี่กระทบกับ แค่ต้นเขาโดนแดดนี่เต็มๆอยู่แล้วถ้ารากด้วยอะไรด้วยต้นเขาก็ต้องมีปัญหาแน่นะฮะ อันนี้ ดินเหล่านี้มาปิดไม่ให้รากกระทบกับแสงแดดโดยตรงด้วยนะครับแล้วก็ช่วยป้องกันไม่ให้น้ำท่วมโคนด้วย แล้วหญ้าเหล่านี้เดี๋ยวพอเรากลบไปมันก็ตายนะตายแล้วก็เป็นปุ๋ยไปด้วย ทีนี้หลังจากนั้นนะฮะไม่ใช่เฉพาะเอา ดินนี้นะฮะถ้าเกิดใครมีฟาง หรือ มีหญ้าแบบนี้นะฮะหญ้าที่เราตัดในรอบๆสวนเราเนี่ยแหละมาปกคลุมอีกทีหนึ่งนะฮะใบไม้ใบกล้วยอะไรก็ได้หมดนะครับ แต่ถ้าจะมีงบประมาณก็อาจจะไปซื้อฟางมากลบปิดบนนี้หนาๆเลยทีเดียว เพื่อที่จะ ไอ้ฟางเหล่านี้นะช่วยปกคลุมหน้าดิน ได้ด้วยแล้วก็เป็นปุ๋ยไปด้วยในอนาคตนะครับ เนี่ยเราจะทำแบบนี้นะฮะเดี๋ยวเอาดินมาเพิ่มอีกนะครับ ครับ ทุกท่านครับ เดี๋ยวต้นนี้นะฮะเราจะใช้ประมาณ2คันรถ เล็กๆนี่นะฮะ2กระบะนะครับเพราะว่าต้นนี้มีมันดินมันไม่ยุบตัวมากผมเคยทำไปครั้งหนึ่งนะแต่ว่าตอนนั้นไม่ได้เยอะขนาดนี้นะทำเพียงแค่ เขาเรียกว่าทำแบบ ไม่ได้สูงมากนะฮะตอนนั้น ทำเป็นนิดๆแนวดินบริเวณ นี้แหละฮะมาใส่ ทีนี้ถามว่าถ้าเราไม่มีดินแบบนี้แบบผมเนี้ยทำยังไง ท่านก็สามารถใช้ดิน บริเวณนี้ได้นะแต่อย่างที่บอกไปนะครับว่า ต้องห่างจากทรงพุ่มนะฮะห่างมาเยอะๆหน่อย เพราะรากเขาจะอยู่บริเวณนี้ตอนนี้นะฮะเราจะไปโดนไปสับตรงบริเวณนี้ไม่ได้นะฮะตรงต้นก็โดนต้นก็แน่โดนรากก็แน่ ก็เลยต้องใช้วิธีการขุดจากใกล้ๆนะฮะไปกลบได้นะครับ แต่อันนี้ทำไมผมไม่ทำเพราะว่า พื้นที่ตรงนี้มันเสมออยู่แล้วนะคือไม่อยากจะไปขุดให้มันเป็นร่องน้ำอะไรเนี่ย ก็เลยต้องเอาแบบที่อื่นมาใส่นะฮะอันนี้คือแนวคิดของผมนะครับแต่ท่านก็สามารถทำได้ทำแบบที่ว่าได้ก็คือถ้าไม่มีดินข้างนอกแบบนี้นะครับ ก็บางท่านก็คงไม่มีแน่เพราะว่า ต้องไปหาซื้อมาอีก ก็เอาดินบริเวณใกล้ๆนั่นนะครับ ขุดมาแล้วก็มาใส่แบบนี้นะฮะ ซึ่งเราก็ทำแบบนี้นะฮะให้มันเกลี่ยๆให้มัน เสมอเสมอ แต่แนะนำว่า ตรงบริเวณใกล้ๆกับโคนเนี่ยนะฮะอย่าให้มันนูนเกินไปเพราะว่าเวลาฝนตกหรือว่าเรารดน้ำเนี่ย น้ำก็จะได้ไม่ออกไม่หล่นหายไปหมดไม่ออกมาจากโคนต้นทั้งหมดนะฮะให้มันซึมลงไปในโคนบ้าง นะครับ ซึ่งต้นนี้ก็ใกล้แล้วใกล้เสร็จแล้วครับต้นนี้ แล้วผมจะทำแบบนี้ทุกต้นเลยฮะตอนนี้9ต้นแต่ว่าถ่ายให้ท่านดูสักต้นเดียวก็น่าจะพอนะฮะ ถ้าใส่มากกว่านี้ได้ไหม สูงกว่านี้ได้ไหมได้ครับได้ไม่มีปัญหา แต่ว่า สูงมากก็ไม่ดีกลัวว่า น้ำลงไปไม่ถึงนะครับ ก็ใส่ให้มันใกล้กับโคนเลยนะครับ ร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อไปนะครับ โดยการ เอาหญ้าเนี่ยหญ้าที่เราตัดไว้เนี่ยครับ มาคลุมดินอีกทีหนึ่งนะแต่แนะนำว่า หญ้าเนี้ยมันยังสดอยู่นะถ้าเป็นฟางจะดีมากเพราะว่าฟางนั้น มันแห้งแล้วมันก็ไม่ไปตามปฏิกิริยากับ ดินหรือว่าตัว ธาตุอาหารตัวอื่นนะ ก็จะทำให้เกิดความร้อนได้ ก็เลยแนะนำว่า ต้องเป็นหญ้าที่แห้งแล้วจะดีแต่อันนี้ผมก็จะแก้ปัญหา โดยที่เราไม่ไปใส่ใกล้บริเวณโคนก็เยอะ แล้ว ใส่ตรงนี้ได้ไหมได้นะตรงนี้เพราะเอาดินเนี่ยปกคลุมรากอยู่แล้ว คงไม่ถึงรากก็แน่นอนอันนี้ใช้ได้อนาคตนะฮะก็จะเป็นปุ๋ยไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาใส่โคนกันให้เต็ม แล้วขั้นตอนต่อไปนะครับ พอได้จากนี้เราก็รดน้ำนะครับรดน้ำไม่ชุ่มเลย เพราะว่าไม่รู้ว่าฝนจะตกหรือเปล่าถ้าฝนไม่ตกเราต้องรดน้ำให้ชุ่ม แล้วหญ้าเนี้ยข้อดีของเขาก็คือ ช่วยปกคลุมไม่ให้ ดิน ที่มันชุ่มอยู่นะแห้งเหือดแห้งไป ในขณะที่แดดจัดๆนะ ช่วยได้เยอะ อย่างที่บอกเป็นในแปลงนี้จริงๆแล้วไม่อยากจะตัดหญ้าเลยนะช่วงฤดูแล้งเนี่ย เพราะจะทำให้หน้าดินนั้น โดนแดดเต็มๆทำให้แดด ดูดความชื้นไปหมดนะครับ นี่คือความสูงถ้ากล้องถ่าย ให้เห็นความสูงนิดนึงนี่คือระดับพื้นดินนะฮะ นี่ระดับของ โคกหรือว่าโคกที่เราทำหรือว่าทำโคนขึ้นมา สูงก็อยู่ประมาณ 10 กว่าเซนหรือ20 เซนนะเกือบ20 เซนได้ ถือว่า พอแล้วนะฮะ บริเวณนี้ก็ป้องกันน้ำท่วมโคนได้ 100% แล้วนะครับเชื่อมั่นอย่างนั้นเพราะว่าตัวนี้ไม่เป็น ที่ลุ่มอยู่แล้วน้ำก็ไม่ได้ท่วมถึงอยู่แล้วนะฮะแต่ถ้าเกิดใครอยู่ที่น้ำ ท่วมถึงนะฮะก็สูงกว่านี้ได้อีกนะครับ โอเคครับเดี๋ยวมาดูขั้นตอนรดน้ำนะครับ เอาละครับ พอเราทำเสร็จนะฮะแนะนำว่าให้รดน้ำ ให้ชุ่มเลยนะครับน้ำให้ชุ่มเลย รดน้ำให้ดินที่เราโปะไปใหม่เนี่ยให้ชุ่มเลยนะครับ เพื่อที่จะเก็บความชื้นนี้เอาไว้นะฮะ เราไม่อาจจะไม่ต้องรดน้ำทุกวัน อาจจะได้สัก2 วัน 3 วันนะแต่กรณีที่แดด โดยที่เราใช้ฟางหรือว่าดินหรือว่าหญ้าที่เราตัดไว้แบบนี้นะครับ ทำให้ท่านดูต้นเดียวนะฮะที่เหลือก็จะทำแบบนี้ ก็จะทำวันนี้ก็ประมาณ อีกประมาณ8ต้นนะครับ ทุเรียนในแปลงนี้นะครับเดี๋ยวเล่าให้ฟังนิดนึงว่า ผมปลูกไว้กี่ต้นนะฮะ อยู่ประมาณ12ต้นนะครับในที่ดินประมาณ1 งาน หนึ่งงานก็เกือบ2 งานนะ เราไม่ใช่มีแค่ทุเรียนนะครับ มีมะพร้าวด้วย มะพร้าวน้ำหอมเดี๋ยวตากล้องถ่ายต้นข้างหลังหน่อย มะพร้าวน้ำหอมด้วยนะอยู่ใกล้กันนะฮะห่างกันประมาณ5 เมตร ห่างกันอยู่ประมาณ5 เมตร และจะปลูกมะพร้าวอยู่ประมาณ20 กว่าต้นนะครับดูคิดดูแล้วกันว่าพื้นที่2 งานนี่ผมปลูกต้นไม้ได้เยอะขนาดนี้ ไม่เพียงแค่ทุเรียนกับมะพร้าวนะฮะมีต้นไม้หลากหลายเลย เยอะแยะในที่ดินขนาดนี้นะครับ ก็ก่อนหน้านี้ก็ปลูกผักปลูกอะไรด้วยแต่ตอนนี้ต้นไม้มันโตขึ้นไปบังแสงแดด ผักก็ไม่ได้รับแดดนะครับก็เลยไม่ได้ปลูกแล้ว ก็มีต้นไม้อื่นเยอะแยะเลยมะพร้าว20 กว่าต้นนะครับทุเรียน10 กว่าต้น ก็อยู่ด้วยกันนะฮะ เหลือก็เป็นกล้วย กล้วยในปลูกไว้เป็นพี่เลี้ยงดูกล้วย กล้วยมีกล้วยน้ำว้า กล้วยหอม กล้วยเล็บมือนางนะฮะ ก็ปลูกไว้ในพื้นที่ตรงนี้ทั้งหมด ก็มีบ้างครับไปบดบังเงากันได้เหมือนต้นมะพร้าวก็โดนเนี่ยต้นนี้นะฮะ มีหลายต้นนะครับว่ากอกล้วยน้ำว้าเนี่ยต้นก็จะใหญ่มาก แล้วก็ไปใบเขาจะไปคลุมต้นมะพร้าวบ้างต้นทุเรียนบ้างต้นอะไรอะมะนาวอะไรเนี่ยฮะเขาก็ไปคลุมหมด ก็กำลังที่จะ จัดการกับต้นกล้วยอยู่นะจัดการหมายถึงว่า ก็ ลดปริมาณของเขาลงไปบ้างนะครับจะให้เขา เต็มพื้นที่ทั้งหมดนะครับก่อนหน้านี้คือปลูกไว้ตั้งใจที่จะ ปลูกไว้เพื่อ เป็นร่มเงาเป็นพี่เลี้ยงให้กับต้นทุเรียนตอนเขาเล็กๆนะครับ เพราะว่าเขาก็โดนแดดจังๆไม่ได้แดดจัดๆไม่ได้ นะครับแนะนำว่าถ้าเกิดว่าเราใส่ปุ๋ยเมื่อกี้นะฮะถ้าจะให้ดีก็รดน้ำสักหน่อยก็ยังดีฮะรดน้ำแล้วก็ก่อนที่จะเอาดินมากลบ ก็ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าช่วยให้ปุ๋ยก็ละลายทำละลายกับน้ำเพื่อที่จะซึมไปในรากก็ได้เร็วขึ้นนะนี่ก็ดีครับ แบบนี้ก็ได้แต่แบบที่ทำมันก็ได้ก็ค่อยๆซึมลงไปนะครับ โอเคนะครับสำหรับการแนะนำในการทำโคนใส่ปุ๋ยทำโคนในวันนี้สำหรับต้นทุเรียนอายุ1 ปีกว่าๆนะฮะก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตทุกท่านนะครับไปทำให้มันเสร็จนะครับ โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจกับครอบครัวเกษตรพอเพียงด้วยนะครับ ขอบคุณครับ